สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ ตอนนี้กรุงเทพฝนก็จะตกจะชุ่มๆฉ่ำๆหน่อยนะคะ ไม่รู้ต่างจังหวัดเป็นยังไงมั่ง น่าจะอากาศใกล้ๆกันอยู่นะคะ โอเค เรามาเริ่มข่าวของเราดีกว่า อันนี้เนี่ยมาให้ดูเป็นแพ็คเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เร็น นิวอีสต์ ตอนนี้ landing ถึงไทยแล้ว เพราะฉะนั้นแฟนคลับก็กรี๊ดได้เลยค่ะ ไผ่พงศธรนะคะจะมาคุยถึงความรู้สึกหลังจากที่ไปเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนาวาตรีแซม วีรบุรุษถ้ำหลวงค่ะ และไหนจะเรื่องราวของหมอริทฟิตหุ่นสแนน แต่เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเฌอปราง เพราะฉะนั้นเออแต่เออชิเข้ามาใกล้ๆค่ะ
ย้ำชัดว่ายังรักกันดีไร้ปัญหาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอย่างที่หลายคนคิดค่ะ สองสาวคาวาอี้เฌอปรางอารีกุลและออนพัชนัน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ถูกจับเปรียบเทียบ หลังโดดมาชิมลางเล่นหนังคนละเรื่องในเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งสาวเฌอปรางในฐานะหัวหน้าวงก็ยอมรับว่าออนมาปรึกษาถึงกระแสดราม่าทั้งเรื่องนี้และเรื่องอื่นๆที่ถาโถมบ้างเพราะเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
เราคุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วยังไงก็ต้องโดนค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอืมก็เราคิดยังไงก็หนูก็ไม่รู้สิพี่อะไรเงี้ยพี่เราหนูก็บอกน้องว่าเออก็เราก็ทำเต็มที่ของเราเนอะเราก็รู้ว่าบางทีบางอย่างเราก็เจอก็เหมือนกันบางอย่างเราเจอแตกต่างกันเราก็แชร์ประสบการณ์ให้กันมากกว่า
เขามีเครียดไหมคะ
เครียดค่ะ <laughs> คนเครียดเหมือนกันว่าว่าจะทำออกมาได้ดีไหมเพราะมันก็เป็นงานแสดงครั้งแรกของน้องเหมือนกันค่ะ
ส่วนที่เหล่าโอตาตั้งแฮชแท็กเก๋ไก๋ให้สาวเฌอปรางว่าทีมเมียเชิญน่ะ เจ้าตัวบอกเลยเขินหนักมาก เพราะไม่รู้ว่าตัวเองเทบาดจิตแฟนคลับตรงไหนค่ะ
<laughs> อุ๊ยตามด้วยเหรอคะตายแล้วเอ่อขอบคุณนะคะ <laughs> เชอไม่คิดว่าตัวเองจะหล่อขนาดนั้น
เขินไหมครับพอคนแซวอย่างงี้
เขินค่ะ <laughs> จริงๆเขินเหมือนกันแต่ว่า ก็ ขอบคุณนะคะ
เห็นหน้าใสๆแต่พอถอดเสื้อโชว์หุ่นทีไรก็มีดีไม่แพ้ใครเหมือนกันนะจ๊ะ คุณหมอริทเรืองฤทธิ์ที่เผยว่าปั๊มหุ่นให้ firm มาได้นานละ ก่อนจะมีใบสั่งให้โชว์ซิกแพคบนเวทีคอนเสิร์ต Seven Wonder ซะอีก และก็ตั้งใจจะรักษาหุ่นนี้ไว้เผื่อฟลุกมีงานปังๆติดต่อเข้ามาค่ะ
ใครอยากติดต่อถ่ายหนังส่งหนังสือหรือว่าอะไรก็ติดต่อมาได้นะลองดูแล้วกันว่า <laughs> ว่าจะไหวหรือเปล่าอย่างครับเพราะว่ายังไม่เคยถ่ายอะไรแนวพวกนี้มาก่อนทำเพื่อที่จะถ่ายหนังสือแหละแต่หนังสือที่ติดต่อมาตอนนั้นเขาปิดตัวลงไปก่อนระหว่างที่ริทฟิตฟิตหุ่นอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวอุตส่าห์ทำมาแล้วก็เลย ก็เลยอดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถอดใน ไอ จี แหละทำมาแล้วไงก็ต้องแบบปล่อยของบ้างไม่งั้นมัน มันแบบเหมือนดูคนเดียวเกินไปอ่ะแบ่งๆกันดูบ้าง
น่ารักน่าเอ็นดูสไม่มีละหนุ่มหล่อหน้าใสเรนแห่งบอยแบนด์สุดฮอต นิวอีส ที่สวมวิญญาณพี่หมื่นมาในชุดไทยสีเหลือง เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่า love ชาวไทยลั่นสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ซึ่งการเหินฟ้ามาเมืองไทยครั้งนี้ของหนุ่มเรนก็เพื่อมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในซิทคอมของไทยเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ และแม้ว่าจะอยู่เมืองไทยเพียงสามวันเท่านั้นแต่นายเทนก็ไม่พลาดล็อกคิวหนุ่มสุดฮอตมานั่งคุยแบบ Exclusive ให้แฟนๆได้ฟินกับความน่ารักแบบทะลุทะลวงกันแน่นอนอ้าวเหล่า love เมืองไทยห้ามพลาดเฝ้าหน้าจอรอติดตามกันได้เลยจ้า นักร้องลูกทุ่งเลือดอีสานไผ่พงศธรเผยว่าตั้งใจเดินทางไปเคารพอัฐินาวาตรีแซม สมานกุนัน วีรบุรุษถ้ำหลวงถึงบ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อหลายวันก่อน ก็เพื่อให้กำลังใจครอบครัวนาวาตรีแซมในฐานะคนบ้านเดียวกันค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คืออย่างน้อยก็เดินไปจับมือแล้วบอกว่าแม่สู้ๆนะเขายิ้มได้เขามี เขามีความทุกข์แหละที่เขาเสียลูกแต่ว่าเขามี เขาก็บอกขอบคุณเขาก็บอกว่า คือให้เป็นลูกชายได้ไหมเขาบอกหน้าตาคล้ายกับลูกชายเขามากก็แม่เขาบอกว่ายังไงก็อย่าลืมมาเยี่ยมแม่นะนะครับในฐานะของของคนบ้านเดียวกันของคนที่รู้จักกันเขาบอกว่าน่าจะมีการจัดงานเป็นบุญอัฐิให้กับจ่าแซมรอบหนึ่งก็ยินดีครับไปช่วยอีกรอบหนึ่ง
และพรุ่งนี้เฮสนั่นลั่นทุ่งพบกับศิลปินหน้าใหม่จิตาภา สหเพชร แต่บอกเลยฝีไม้ลายมือไม่ใหม่เลยนะจ๊ะหอบเพลงคนชั่วคราวแค่ชั่วคืน มาให้คนอกหักช้ำรักตุ๊ดเมินที่ฟังแล้วร้องไห้น้ำตาหนองหน้าแน่นอน พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงตรงเปิดหน้าจอรอช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ กันได้เลย
เผือกเผือกออกมาแล้วสมุนของคุณแม่อยู่ไหนโอเคมาก็ดีละเจ้เพิ่งจะเกริ่นไปบอกว่าเผือกอ่ะจะพาไปดูความเวอร์ของแฟนคลับสิงโตปราชญาทำงานเลยลูก
เผือกร้อนๆมาเลยจ้า ปูเสือราเผือกกันยัง สุขสันต์วันจันทร์วันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะคะทุกคน นี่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 หนูเผือกมีอะไรให้ดูด้วยล่ะ งงอะสิว่าภาพอะไร อ่ะ ลองมองดูดีๆ จะเห็นภาพนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาววายสิงโตปราชญามิล่า ใช่แล้วล่ะค่ะหนุ่มสิงโตปราชญานักแสดงไทยเรานี่แหละที่มีภาพไปขึ้นเด่นเป็นสง่าอยู่บนบิลบอร์ดในย่านไทม์สแควร์นิวยอร์กอเมริกาโน่นก็แฟนคลับแดนมังกรของหนุ่มสิงโตแซงเขาทุ่มหนักมากควักกระเป๋าเช่าบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์ถึงแปดป้ายสิริรวมเป็นเงินเบาๆ สามล้านแปดแสนสี่หมื่นกว่าบาทต่อวัน ตอนนี้ก็โชว์รามาได้สี่วันละจัดไปเบาๆสิบห้าล้านกว่าๆอุ้มแม่เจ้าหนูเผือกเลยไม่อยากคูณเลยว่าถ้าลากยาวไปจนถึงวันเกิดหนุ่มสิงโต ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยจะมหาศาลบานตะไทยขนาดไหนแต่ความเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดนะจ๊ะเพราะว่าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยยังลงทุนไปซื้อพื้นที่โฆษณาบนตั๋วเครื่องบินของสายการบิน China Eastern flight เซี่ยงไฮ้กรุงเทพถึง หนึ่งแสนใบสกรีนชื่อและรูปพร้อมข้อความ Happy Birthday หนุ่มสิงโตอีกด้วยล่ะฝากแฟนคลับชาวไทยก็ไม่ยอมน้อยหน้าลงทุนเช่าจอ แอล อี ดี หน้าห้างดังด้วยราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนพร้อมเช่าพื้นที่โฆษณาบนปลอกกระดาษสวมแก้วกาแฟแบรนด์ดังทั้งหมดทั้งมวลที่แฟนๆเขาใจป้ำก็เพื่อมอบเป็นของขวัญวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสี่ ขวบให้หนุ่มสิงโตในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะโอ้ยแม่หนูเผือกก็อยากมีภาพแบบนี้ไปขึ้นจอให้ฝรั่งได้เห็นบ้างอ่ะไม่รู้จะมีใครรักใครดูหนูเผือกบ้างไหมเนาะ
คือแฟนคลับเจ๋งมากเลยอ่ะเจ๊อยากมีแฟนคลับแบบนี้บ้างอ่ะอ้าวแล้วแฟนคลับขอป้ายหน่อยป้ายใหญ่ๆนะคะเหนือถังขยะไม่เอานะ โอเคหมดเวลาเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Nine Entertain.